สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ จะพามาชมนะคะ นี่ค่ะ ถึงแม้ไม่ใช่บอนแรนะคะ แต่ว่า หลายคนนะคะก็คงอยากจะชื่นชมนะคะ อยากจะแลเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะต้นนี้เลยนี่ต้นนี้คือจอมนะคะณ เมืองนนท์นะคะ ดูสิคะ ความสวยความด่างของเขา นี่สีหวานเลยนะคะ ถ้าไม่ด่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สี่ใบแล้วนะคะ ต้นโตแล้วนี่คือจอมเขานะคะผ่าลูกไปแล้วนะคะ ลูกเขาก็ด่างบ้างไม่ด่างบ้างนะคะ แต่ว่านี่แม่เขา นี่คือจอมเขานะคะ สวยงามเลยทีเดียวไม่โทรมนะคะ นี่ค่ะ ดูความสวยงามของเขา นี่ใบใหม่ล่าสุดนะคะ นี่ เขาก็ด่างประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือรักเอยเคยนำเสนอให้ได้ชมแล้วหลายท่านก็ถ้าติดตามช่องมาในสตอรี่นะคะ หลายท่านก็คงรู้แล้วว่าต้นนี้คือรักเอยนะคะ ต้นนี้ เจ้าสัวนะคะ ต้นนี้ เจ้าสัว หน้าแดงแป๊ดเลยนะคะต้นนี้เขาเป็นบอนสีใบกลมนะคะ ประเภทใบกลม ถ้าโตขึ้นมานี้เขาจะใบใหญ่นะคะ ใบกลม ใบใหญ่ ใบเยอะด้วยนะคะ แต่ว่านี่สี่ใบนี่ก็ล้นกระถางแล้วนะคะ ต้นนี้คือเจ้าสัวนะคะ อ้าว ถัดมานี่ หลายท่านก็คงทราบนี่ก็คือเป็น บอนสีโบราณนะคะต้นนี้คือสีเบญจรงค์จริงๆเขากระดูกขาวนะคะ แต่ว่าใบใหม่ขึ้นมาดูสิคะ ต้นนี้ เป็นจอมเขานะคะ เราผ่าหัวไปแล้ว สีเบญจรงค์ของไทยนะคะ ต้นนี้กระดูกขาวนะคะ จดทะเบียนรุ่นแรกเลยนะคะแล้วต่อมาก็จะเป็นสีเบญจรงค์กระดูกเขียวก็ของไทยอีกนั่นแหละค่ะ ที่ถ่ายให้ได้ชมคลิปก่อนๆนะคะ ดูสิคะใบใหม่เข้ามา กระดูกเขาก็จะแดงตามใบเลยนะคะ นี่คือจอมเขานะคะ นี่ค่ะ เพิ่งขึ้นมา3ใบหลังจาก ผ่าหัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่จอมนะคะ ลูกๆเขาก็ กำลังโตนะคะ แต่ว่าบอนสี ประเภทบอนใบไทยเนาะกว่าเขาจะกัดสีก็ใช้เวลาอยู่นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่ากัดสีแน่นอน ต้นนี้คือ ศิลานักปราชญ์นะคะ ดูสิคะ ความด่างความสวยของเขาก็จะ ใบใหม่ล่าสุดนี่ใบนี้นะคะ จริงๆเขาฮาร์ปนะคะฮาร์ปชมพู แต่ว่าเราถ่ายรูปออกมา ถ่ายคลิปออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ความเข้มของสี ก็จะให้เห็น ได้เพียงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเราถ่ายช่วงเย็นนะคะ แล้วต้นนี้ก็คือศิลาหุ้มทองนะคะ สีเขาแปลกไหมคะ นี่ค่ะ สีเข้มนะคะ สีสวยมีสีแดงสีขาว สีชมพูก็มานะคะ นี่ก็ใบนี้ก็ น่าแปลกเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ถ่ายให้ได้ชมนะคะ 5-6 ชนิดนะคะ โดยเฉพาะต้นนี้นะคะ ม่วงมงคลนี่ปลูกมาเป็นปีแล้วนะคะ ดูสิคะว่าเขาเปลี่ยนแปลงยังไง นี่วันนี้เห็นเลยค่ะ มีดอกขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ ไม่รู้จะได้ผสมกับอะไร เพราะว่าตอนนี้คู่ดอกเขาไม่มีเลย มีดอกเดียว ไม่เห็นมีต้นอื่นมีดอกนะคะ นี่ กำลังจะโผล่มานะคะ นี่แหละค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ่ายให้ได้ชมเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาชมการเปลี่ยนแปลงเห็นหลายต้นเลยนะคะ ที่เขาเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าเราก็ไม่ได้หยิบจับให้ทั่วถึงมาถ่ายให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ